ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาถัก ตัวส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆของดอก ดอกผีเสื้อกันนะคะ จะเป็นดอกตูม แล้วก็ การทำเกสร เขาจะมีเกสรเล็กๆ ป้าไม่มีงานงานจริงนะคะ ดอกไม้จริงอ่ะป้าไม่มี ป้าดูพยายามดูใน อินเทอร์เน็ตว่าลักษณะเขาเป็นแบบไหน อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาถัก พวกส่วนประกอบต่างๆของเขากันนะ ก็ถักลักษณะคล้ายๆกลีบเลี้ยงของดอกไม้ทั่วไปนะคะ อันนี้ป้า ป้าคิด แบบนั้นนะว่าเขาน่าจะเป็นอย่างนี้ เริ่มจากการถัก ดอกตูมก่อน ดอกตูมแบบนี้ ป้าจะใช้สีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อน ถักลักษณะเหมือน ดอกมะลิ ขึ้นไปที่โซ่หกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง ลงหลักแรกนะคะ ปลด แล้วก็ปลดไม่หมดนะคะ พันหัวเข็มอีกสองครั้ง รวบ ปลดไม่หมด ทำทั้งหมด สี่ครั้งนะคะ แบบนี้ หรือจะห้าก็ได้ ถ้าใครอยากได้ดอกตูมให้ดูลักษณะที่เขามีดอกใหญ่ๆ แบบนี้ นี่ หนึ่ง สอง สาม ได้แบบนี้ แล้วก็มาสี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ x x บนหลักนี้ทุกหลัก นะคะ เสร็จแล้วก็สี่ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ปิดโซ่ ได้แล้วดอกตูม นี่นะคะ นี่นะคะ ดอกตูม ต่อไปดอกตูมแบบมีสีขาว แบบนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะเพิ่ม ป้าจะเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้น เมื่อกี้เราทำสี่ชุด อันนี้เราจะทำห้าชุด ไปที่โซ่หก พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดไม่หมด รวบหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง แล้วก็สี่ สี่เสร็จแล้วก็ ปิด ตัดแล้วก็ ดึงได้เก็บก่อนนะคะ ดึงได้มาจากข้างบนลงมาข้างล่างนี้ แต่เราก็ใช้สีขาว ใช้ไหมสีขาว จิ้มจากข้างบนลงไป ดึงขึ้นมา ให้เหลือปลายอยู่ข้างล่างนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ ผิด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  เดี๋ยวค่อยรวบลงไปทีหลัง ดึงเงี้ยมาก่อน นี่ แล้วก็ หนึ่งสอง สามแล้วนะคะหนึ่งสองสาม ทำ F บนหลักเนี้ยที่เรา เห็นว่างๆเนี่ย ยังไม่ยังไม่ปลดนะคะ ทำแบบนี้ไปทุกหลัก แล้วก็รวบ รวบเสร็จแล้วก็ให้มาจิ้มที่ นี่นะคะ เกี่ยว นี่เราก็ได้แล้วดอกที่มีลักษณะ เหมือนกลีบกำลังจะบาน เก็บไหมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซาลาเปาเราก็มีนะครับซาลาเปาเรามีซาลาเปาไส้หมูสับไส้หมูแดงไส้หมูไส้ถั่วดำนะครับซาลาเปา ส่วนทางด้านบ้านจากเราก็มีนะครับบ้านจากบ้านจากของเราใส่ไข่เค็มเตา
แบบนี้นะ ต่อไปดอกแย้ม ดอกแย้มนี่นะคะ ทำห้าหลักเหมือนดอกกำลัง นี้ทำทำเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เอ้ย เมื่อกี้ขึ้นหกหรือห้าจำไม่ได้แล้ว ห้า ปลด นี่รวบ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ ห้า รวบ จิ้มไปตรงหัวโซ่แรกเนี่ย รวบแล้วก็ปิด เราก็ไปเอาไหมสีขาวมา จิ้มไปตรงหลักไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ปิด โซ่ห้า สองละ สาม สี่ ห้า นับลงมาหลักที่สาม สี่ จิ้มไป ถ้าอยากได้ดอกบานเยอะหน่อยก็จิ้มไปที่หลักเดิม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สองพอ ก็ทำแบบนี้นะคะ จิ้มไป ลักษณะดูเหมือนจะให้เขา กำลังจะบาน อยากให้เขาดูลักษณะเหมือนจะบานเยอะหน่อยก็ซ้ำไปหลักละสองครั้ง อืม ทำเข็มครั้งเดียว ป้าไม่เห็นของจริงนะคะ ป้าก็เดาๆเอา ดูใน ดูรูปภาพ ก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แบบนี้นะใครอยากให้ได้ ดูลักษณะบานเยอะหน่อยก็ให้ลงหลักละสองครั้ง จะทำสักกี่ครั้งก็ได้ค่ะตรงนี้ ไม่ ป้าจะพอแล้วนะ เพราะว่าเราก็ให้เรามาซีตรงนี้เลย ปิด เฮ้ย ไม่ใช่สิต้อง ลงโซ่หนึ่งสองสาม แล้วก็มาสี่ สี่ที่หลักแรก ตัด ให้เหลือเยอะหน่อยไว้พันก้านด้วย เก็บไหม นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวต่อไป ถัก กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเอาแค่สี่แฉกพอนะคะถักเหมือนกลีบเลี้ยงทั่วไปที่ป้าเคยสอนแล้วนะเนี่ย แต่ป้าไม่ได้ป้าไม่ได้นับโซ่หรอกมันจะสูงใหญ่สูงไม่เท่ากัน ก็ใช้สีเขียวเข้ม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ นับลงมาสอง ตรงนี้นะป้าไม่สอนละเอียดนะคะเพราะป้าก็ไม่ได้นับป้าก็กะ ตามใจไปเลย เพราะว่าที่ดูในนั่นในรูปภาพมาเขาก็ ไม่ได้ใหญ่มาก กะว่าให้เหลือสองหลักสุดท้ายแล้วก็ถัก T แล้วก็ถัก X แล้วก็มา X ในห่วงอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ X อีกครั้งหนึ่งขึ้นกลีบใหม่ แบบนี้นะคะ ถ้าให้อ่ากลีบนี้สั้นแล้วก็จะให้ยาวขึ้นมาอีกนิดนึง เมื่อกี้สิบแล้วก็สิบสองแล้วกัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ X แล้วก็ถัก T แล้วก็ถัก F ถัก F ไปให้เหลือสองหลักสุดท้ายก็ถัก T ถัก X แบบนี้นะคะ ใครจะถักกลีบยาวมากสั้นน้อยก็ ให้ลงหลักให้ลงหลักแบบนี้เอา ให้จำว่าแค่สองหลักสุดท้ายถัก T แล้วก็ X ตรงนี้จะ X กี่ F ก็ได้ X แล้วก็มา X ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ X อีกครั้งหนึ่งขึ้นกลีบใหม่ แบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วเดี๋ยวต่อไป เราจะมาเข้าช่อกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวตรงนี้อีก เกสรตรงนี้อีก ยังจะมีเกสรตรงนี้อีกนะ เดี๋ยวป้าค่อยไปสอนตอนประกอบข้อดอกแล้วกันนะคะ